Record นะครับ 3 2
ลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงชะตาในเดือนเมษายน 2568 นะ เดือนที่ดาวพฤหัสเองก็เดินหน้าแล้วนะครับ คือดาวพฤหัสเนี่ยทับลัคนาราศีพฤษภอยู่ตั้งนานแล้ว จนจะย้ายอยู่แล้ว แต่องศาเพิ่งจะขยับเดินหน้านะครับ มาสักประมาณเดือนกว่าๆนะ เรื่องของเรื่องคือชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ในเดือนเมษายน ดาวอังคารย้ายนะ1 เมษาอังคารย้ายไปอยู่ในเรือนการเงิน ดาวเกตก็ขยับย้าย นะครับย้ายตั้งแต่ปลายมีนาคม และดาวอาทิตย์ก็ย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนเมษายนนั้น การติดต่อประสานงานในทุกรูปแบบ นะ เอาอย่างนี้ตีซะง่ายๆคุณติดต่อไป10 งานเนี่ยผมว่าสำเร็จแล้ว8 งาน เพราะดวงการงานมันมีความโดดเด่น ในเรื่องของการเงินถึงแม้จะมีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางอยู่ แต่ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณก็ยังได้เงินจากตรงโน้นตรงนี้ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ลาภสักการะได้จากอะไรที่มันแบบไม่คิดจะได้อ่ะ มันก็จะได้อยู่ตลอดดวงคุณนะพฤหัสทับลักษณ์เนี่ยยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่ตลอดเวตลอดทางกันเลยทีเดียว และเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภอีกนั่นแหละนะครับที่การติดต่อประสานงานในเดือนเมษายน จะมีการได้เริ่มกิจกรรมหรือโปรเจกต์ใหม่ๆชะตาจะมีข่าวดีในการได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งเอาเป็นว่าทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่นำพามาซึ่งความสำเร็จทั้งสิ้นเพราะมีดาวไปอยู่ในภพกรรมะนะครับไปได้ตำแหน่งพิเศษเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์อยู่ทำให้เจรจาอะไรก็ตามมักจะได้รับความสำเร็จยิ่งไปกว่านั้นดาวศุกร์ของคุณดาวเจ้าเรือนของคุณก็ยังเป็นมหาอุดอยู่ ไปอยู่ในเรือนลาภะนะนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับความสำเร็จจากการติดต่อธุระปะปังการเงินคล่องตัวตลอดทั้งเดือนไม่ว่าจะเป็นการได้มาจากงานหรือได้มาแบบง่ายๆก็ตามนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้คุณยุ่งจิตยุ่งใจนั้นดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ไปอยู่ในเรือนวินาศนะแล้วก็ไปโยกกลางคาร จะมีปากเสียงภายในบ้าน นะครับมีปากเสียงภายในบ้านญาติพี่น้องขัดแย้งทะเลาะกัน แล้วก็ นะฮะต้องใจเย็นนะครับอย่าอารมณ์ร้อน คือของคนนี้พูดได้ถึงเวลาจริงๆคนมันจะทะเลาะเนี่ยมันจะมาใจเย็นใจเย็นอยู่ถ้าทำได้มันดีแต่ส่วนใหญ่แล้วทำกันไม่ค่อยได้หรอกครับเวลามันมีน้ำโหขึ้นมามีความหงุดหงิดขึ้นมามันก็จะบันดาลโทสะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ชาวลัคนาราศีพฤษภส่วนใหญ่แล้วเป็นชาว ที่ไม่ค่อยอยากมีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่วายที่จะมีความขัดแย้งและให้ระวังปากเสียงภายในบ้านหรือ ผู้ใหญ่ขัดแย้งกันหรือสุขภาพผู้ใหญ่ไม่ค่อยโอเคนักในช่วงเดือนเมษายนนะครับ 1-5 เมษายนจุกจิกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี 6-10 happy สดใสมีความสำเร็จ 11 จนถึง 15 การงานมีความมั่นคงติดต่องานสำเร็จ 16-20 มีปากเสียงภายในบ้าน 21-25 การงานขยับดีมาก 26-30 งานเข้าที่เข้าทางดีมากนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภส่วนในเรื่องความรักนั้นคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วความรักดำเนินไปได้ด้วยดีแม้จะเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างแต่ความรักไม่ได้เหือดหายไปเลยยังมีความ happy ดีอยู่คนโสดก็จะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาถูกใจมาชอบพอกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามดูดวงดี Bright TV Bright Today ในทุกๆช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครซินแสหมิงขอให้โชคดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับ
ครับ
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล